สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมาชม ไอ้หนุ่มญี่ปุ่น ลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซียครับ SUMITOMO SH 130-6ถือว่าตัวท็อปนะพี่น้อง ตัวท็อปตัวเต็ง รถขุดขนาด 13 ตัน ที่กระชากเงินเข้ากระเป๋าวันละหมื่นครับหักค่าใช้จ่ายแล้วนะ สำหรับดวงสมพงษ์จัดให้ครับหรือว่าเสี่ยแพร สายแข็งบุรีรัมย์อีกสายหนึ่งครับ ที่หยิบยกเอา รถขุด SUMITOMO ตัวใหม่ มา ทำหากินครับทำมาหากิน แกมีรถดำถึง5 คันนะครับ โอ้โห รถดำนี่อูสวนศักดิ์ล้วนๆเลย แต่ก่อนเล่นรถเก่าครับเสี่ยแพร เล่นไปซ่อมไป โอ้เสียอารมณ์หมด ตัดสินใจ เดินเข้าไปหาลีดเวย์ หรือว่า SUMITOMO SH 130ที่คิดอยู่ในใจว่า ใช่เลย จัดมาให้ นะครับจัดมาใช้ จัดมาจบ จัดมาทำมาหากิน แต่ก่อนก็ใช้ รถเก่านะน่าจะเป็น Mark 3ครับเป็นส่วนใหญ่ Mark 2 Mark 3นะ แต่พอได้มาสัมผัส รถขุดรุ่นใหม่โอ้ เสี่ยแพรบอกว่ารู้อย่างนี้ออกตั้งนานแล้วครับ <laughs> ว่าซานพี่น้องเลยอ่ะ เดี๋ยวรอรถดำมาครับ สักครู่ อ่ะ ขุดอยู่ประมาณตักประมาณ5 นาทีหยุดอยู่3 นาทีนะครับ สำหรับทีมงานดวงสมพงษ์13 ตันครับรถขุดที่มีความคล่องตัวสูง อาจจะเบียดเบียดนะพี่น้อง ท่านใดที่สนใจก็สอบถาม call center ได้1462 นะครับ Leadway หรือว่าจะสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ 0982723752 เมื่อวานนี้เล่นไป190 เที่ยวโอ้ สุดจัดครับ เครื่องยนต์ก็ อีซูซุพี่น้องประหยัดอยู่แล้ว4สูบเทอร์โบ common rail 4JJ 1X ตัวนี้รีดมาได้ 95 ตัวครับ วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาที Made in Japan โอ้หลอดไฟนี่6ดวงนะครับ 6 ดวงด้วยกัน หลอดไฟส่องกลางคืนอ้าว ตัวนี้น่าจะ JO 74น้อง น่าจะ175โอ้ นี่เป็นหัวญี่ปุ่นเลย สีจากญี่ปุ่นครับ เลยทำดำ เหมือนกันเลย จะเห็นได้ว่าท่อไอเสียใหญ่นะครับท่อไอเสียนี่ก็จะเชื่อมไอตรงปลายนี่เชื่อม ตัวปิด ฝาปิดเครื่องครับนะเวลาเราเปิดก็จะติดไปด้วย เวลาเปิดก็จะ เวลาปิดก็จะเข้าเปิดออกเปิดเข้าได้เลยน้องมันจะติดอยู่กับ ซึ่งมีค่ายเดียวมาค่ายเดียว เท่าที่ผมสังเกตมามีค่าย SUMITOMO ที่ว่าเอาปลายท่อไอเสียนั้น ติดกับ ฝาปิดเครื่องนะครับถ้าเราเปิดออก ฝาปิดเครื่องยนต์หรือปิดที่ว่า กันฝนนะครับกันแดดกันฝนเนี่ย ถ้าถอดออกก็จะ <laughs> ปลายท่อก็จะไปด้วยครับนะแค่นั้นเอง <laughs> แต่จากท่อไอเสียจะตรงมาครับแล้วก็งอขึ้น ปลายเขาจะใหญ่ นี่ครับ boom arm นั้นยาวครับยาว arm นี่ 3.0 เมตรนะครับ บูมก็ 4.63 เมตรรวมกันเป็นเท่าไหร่764ครับนะ764 7.64 เมตร อุ้งกีก็ 0.60 ลูกบาศก์เมตรครับ5ฟัน ประกอบที่อินโดนีเซีย จริงแล้วผมชาติเจริญทรัพย์ก็รีวิวว่าจะให้สเปครถนะครับส่วน อย่างอื่นก็ตามทีหลัง ใบแท็ก70 เซนครับปกติ ปัจจุบัน12 13 14 ตันนี่ ใช้ใบแท็ก70นะครับถ้า20ขึ้นก็จะใช้80ถ้าใหญ่กว่านั้นก็60นะเป็นงานเหมือง วงสวิงก็ประมาณ12รอบต่อนาทีครับ ตัวเดินก็คายาบ้า เจแปน ตอนนี้วันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า150แล้วครับ150เที่ยวสบายๆ เชื้อเพลิงก็อัดแค่ 2,000 วันละ 2,000 อยู่หมัดครับ ปั๊มคาวาซากิ K7V สีเหลืองตัดด้วย จะออกเทานะพี่น้อง ไม่ใช่ดำนะ เมกาซีรีส์500จัดหน่อยดิ ไหวไหมยาง 8.25 25 R16 นะครับ ทีมงานเสี่ยแพรจัดให้ คิดว่า ชั่วโมงนี้ จนถึง หน้าฝนนะครับ น่าจะกระชากเงินเข้ากระเป๋าไม่ต่ำกว่าล้านนะครับคันนี้ นะ อ่ะ มาทีละ3 คันเลยพี่น้อง จริงต้องเวียนกันมา รถขุดขนาดนี้13 ตันนี่ ทำเงินวันละหมื่นก็ไม่ธรรมดาครับนะ วันละหมื่นนิดๆด้วยพี่น้อง เมื่อวานนี่190 เที่ยวถ้าคูณด้วย80 บาทเป็นเงินเท่าไหร่ โอ้ แล้วก็หักค่าใช้จ่ายสัก 3,000 ออกไปนะครับ80 คูณ 100ก็ได้ 8,000 คูณอีก90ได้เท่าไหร่ โอ้ หมื่นกว่าครับเมื่อวาน สำหรับสายแข็งบุรีรัมย์ดวงสมพงษ์หรือว่าเสี่ยแพรนี่ จัดมากครับถือว่าจัด เพราะแกมีรถดำคือ ไอเดียแกดีครับ รถดำ5 คันเป็นของแกหมดเลยนะพี่น้องนะครับนี่เอาฟังไว้พี่น้องฟังไว้นะครับอ้าวโอ้ร็อกกี้ สายแบกตัวนี้ ทีมงานหมดเลยพี่น้อง5 คันนะรถดำของแกหมด จ้างคนขับก็น่าจะ ผมไม่แน่ใจว่าวันละ400หรือเปล่า5 คันก็4 5 20นะกับข้าวกับปลามีเลี้ยงครับ3 เวลา คนขับ แมคโครก็ คนขับ103ก็ไม่แน่ใจวันละน่าจะ ไม่ต่ำกว่าวันละ700แล้วครับนะ700-800นั่นหมายความว่ารถ ค่าใช้จ่าย เฉพาะพนักงานนี่วันละ 3,000 นะครับ วันละ 3,000 เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ วันละ 3,000 ค่าใช้จ่าย อีก 7,000 คือค่าเชื้อเพลิง นะครับเป็น 10,000 อาจจะ รถดำ5 คันก็ประมาณสัก ตีไป5 คันละ 1,000 เนาะเชื้อเพลิง เป็น 5,000 เป็น8 3,000 ก็คือค่าจ้าง เชื้อเพลิงอีก 5,000 ก็คือรถดำเป็น8แล้วก็เชื้อเพลิงรถขุดนะครับ อีก 2,000 เป็นหมื่นแล้วก็อาจจะค่ากับข้าว อาจจะ1,100ครับนะหรือ 2,000 ก็ตีไป 12,000 ค่าใช้จ่าย แต่เมื่อวานเขาได้เอาตีไป190เที่ยวครับคูณด้วย200กว่า เมื่อวานหักค่าใช้จ่ายก็ รายรับที่ได้ก็คือ 30,000 กว่าครับ แต่คือเรามองในแง่บวกนะพี่น้อง แต่ถ้าคุณหางานไม่ได้นี่ก็ อันตรายเหมือนกันนะครับงั้นต้องสายแข็ง นี่คือเล่าให้ฟังวิธีบริหารจัดการนะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครใจรัก ก็จัดไป ซื้อรถใหม่ไม่ต้องซ่อมแต่ต้องส่งงวด ซื้อรถเก่า ไม่ต้องส่งงวดแต่ว่าต้องซ่อมนะครับ ก็ ให้พี่น้องไปคิดเอา รถ <laughs> สนใจ SUMITOMO ครับ ตัวนี้การันตีว่า เดือนละ 3-4 แสนนะครับช่วงนี้ ว่าเติมเชื้อเพลิงอย่างเดียว เติมเชื้อเพลิงอย่างเดียวนะครับ อัดเข้าไปน้องจัดไป สนใจก็ call center 1462 ครับ Leadway แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับสำหรับ SUMITOMO ปัจจุบันก็มีศูนย์ถึง14 สาขาด้วยกันนะครับ แล้วก็ นำเข้ารถ มาจำหน่ายถึง 5 แบรนด์ด้วยกัน นะครับ ลองไป สอบถามได้นะครับ มีทั้งรถคีบล้อยาง GM มีรถบดถนนมีรถ บ๊อบแคทรถขุดขนาดเล็กนะครับ มีรถโมปูน ซานี่ครับนะรถบรรทุกโมปูน สวยมากครับรถโมปูน ผมยังไม่ได้รีวิวครับ เอา12 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ถ้ามีงานใหญ่ๆก็จัดไป แล้วแต่ชื่นชอบพี่น้องงานใหญ่ๆก็210ไปเลย งานขนาดกลางก็130งานเล็กๆก็80ครับมี ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ